จับเลยบ่
เออ
สมวกไหมสิยง
อ๋อจับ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 
จับเอาเลยบ่ โอ้
เอาครับพี่น้องครับ
ย หลายแห้งค่ะบาทเดียวโอ้ย
โอ้ยงามเลย
ปลาบอนเต็มเลย
เอ้ย
เอาบ่หวาดบ่ไหว
เอาเอาเก็บไปครับ เก็บครับเก็บครับ
โอ้มีแต่ปลาขาวอยู่ไทยเลยอ่ะ
ขาวเสียเลย
ปาดปาดปาด
อ่าพี่น้องก็มือมันกัน
เมื่อเขาจิไปแล้วได้นี่เขาจิจับเอา โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กันนึง มาเถอะพี่น้องเฮ้ยปลาแหล่จวดจวดเต็มเลยครับ หลายมีต้มงาม ปลาขาวอีไทย ตั้งงานเลย ตุ่มเดียวเลยครับเมื่อกี้ มีตัวงามปลาขาว
ปลาขาวอีไทย
อืม
ปลากาบ่ต้อง
อืม
หมอเปิดแหไม่ดูปลากำลังแล่น
ทำมาเลย มาตัวป้านี่แหละ เฮ็ดจังไดได้ป้ามันอยู่ในแหเนาะแต่อยู่นี่ลูกพี่
เต็มเลยจ้ะโอ้ย หลายแง่ง
แล้วก่อนเด้อครับพี่น้อง
เสียงดังๆนี่มีแต่เสียงป้าเด้จ้ะ นี่พูนเสียงปลามันห่าวน้ำมาใหม่จ้ะ มองเคยหากินปีกายเนาะ มาเป็นฝูงเลยจ้ะนี่นี่มาเป็นฝูงเลย
เอาย่าเอาเลยเด้อ
เห็นปลาเลยเป็นฝูงเลยจ้ะเอา
เอาเด้อถอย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 เด้อ
โอ้ โห ฝูงเลยป่ะ
คนทางเจ้าที่ครับถนน
นี่ค่ะน้ำกำลังมาปลากำลังเข่า มาเป็นฝูงเลยจ้ะ ปลาขึ้นมาบู เสียงปลาบ่อนเนี่ย ลาวเลยบ่ยกยกขึ้นยกขึ้น มาบ่หลอม
ติดติดอะไร
ติดมองแห
หมอผลที่เป็นฟีกมันมันมันหวานแห้งบ่ได้ ต้องหวานสาว ไปจัดการเลยครับพี่น้อย
ปลาบ่อนเต็มเลยค่ะ อู้เสียงปลากดฮ้อง เสียงปลากดปะ
มาเด้อกลับมาเด้อมาเด้อเก็บกันครับมั่วแน่งมือนี่มาถึงมือครับ
น้ำขึ้นแล้ว
แหแหมันขาดนี่
บ่เป็นหยัง
มันเลยดุเด้งออกเห็นป่ะมันโดดออกขึ้นมาเลยอะ
อืมตอนนี้น้ำกำลังรวด
โอ้ปลาขาวสลันจะกินนี่
ปลาไข่เลยจ้ะ
นี่ตัวงา
อืม
แต่ไปสวดด้วย
นี่น้ำกำลังมาเด้นี่ปลาขาวสิขึ้นบ่ล่ะนี่ล่ะช่วงนี้
มีโอกาสอยู่มาแรกมีโอกาสอยู่
มีโอกาสแล้วนี่ตั้งแคมป์เดี๋ยวน้องสิมาตั้งแคมป์ใส่กันปลดดีเด้แหแบบนี้ปลดง่าย
<laughs>
ไอ้ยุงสั่นสั่นเป้าออกจั่งซี้ให้มาปรุงอันนี้แหไปนำเลย
โอ้เสียงปลาขึ้น
ดึงออก ปลาแล่นบ่
เสียงปลาละหาวเนี่ย
บ่เจ้าแข่งสิขึ้นเอา
หมดแล้วปลา
เดี๋ยวเขาไปเหนียนของกัน
เพิ่งผลงานนะครับแป๊บเดียวครับมันมาเลยปรากฏเต็มเลยปลาตัวนี้ตัวใหญ่ๆโอ้ปรากฏโอ้ปรากฏพูดข้างในเนี่ยผมดูเนี่ยเอาเนี่ย
อุ้ยเอาหนีเลยอุ้ยอุ้ยมามาได้อยู่
เออเดี๋ยวป้าฮึบฮึบนี่เลยนี่ต้นนี้นี่กลางไฟกลางไฟ
เอาเอาปลาไปก่อนปลาไปก่อนใส่
นี่อยู่กลางไฟนี่ อันนี้กลางไฟน่ะ
นี่บ่
เออฮึบพี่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 ฮึบ
โอ้ปลาขะแยงนี่ปลาขะแยงเต็มเลยปลาขะแยงดำบ่นี่ปลาขะแยงมาอยู่นี่ปลาขะแยงตัวนึง
อืมเอาไปหั่นก่อนครับเดี๋ยวมันปักมือมันเป็นปลาที่พี่คุบคือปลาคอ <laughs>
ตรงนี้นะที่เจอจ่าเลยนะ
ปรากฏเป็นฝูงเลยนี่ครับปรากฏ โอ้โหปลาคอใหญ่ เต็มเลยพี่น้อง ปลาคอทั้ง อือหือ ครับ น้ำเลิกเติบครับ ตัวงามครับ นี่ปลาหยาเตี้ยไม่เหมือนกัน นี่เห็นอยู่ในปลาหยา
เออมันขึ้นมา
อืม เอา เอาลั่น สองตัวครับ ค่อนข้างหก และก็คุ้นแห้ง เบิ่งว่าตัวยังไงครับตัวหนองว้าวขาดตัวนี้มา เป็นบ่ครับปลา ปลาขาวอีไทยตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ หมานเนาะ
เอา
ไปอยู่ในกลุ่มใหม่
อืม
เอาทีหลังอยู่ในกลุ่มใหม่
อ่าดึกๆเลยนะตัวใหญ่ ตัวงาม
อืมปลาขาวอยู่ใต้นะ
อืม
อืมต้นบน อืม
อ่ะ นี่ก็งามครับ สวยงามเลยโอ้ตัวมันง่าย โอ้ผีเต็มเลย นี่ปลานี่ไง มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้มาตั้ง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่บุญตัวอะไร นี่ตัวหนึ่งไปนอนในกลางไฟนะ เออนั่นแหละ ปึ๊บสวยงาม
ใหญ่ที่ใหญ่ มันใหญ่สองใหญ่ใหญ่สอง อืมอืมอืมใหญ่ ใหญ่ใหญ่ หาเนี่ย นี่ก็เป็นไงเลยเห็นไหม
อ่ะครูว่าครูว่าไงได้ฮึบเออได้วะ เอาพี่เลย อ่ะสลัด
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไว้กดเอาไว้ มันมันหูมันหูเห็นไหม
มันมัน
หูสิชี้เขาเหนียวเขาปั่นเลยปั่นปั่นเลยเนี่ย
จับหน่อย นี่แต่ไม่ต้องเลย ทำอย่างได้แต่ไม่ต้อง ไปหาปลากดนะครับ แหมาจุ่มเมื่อนี่ก็พอแล้วเนี่ย ขาวแม่ง มีปลาใหญ่มีปลาน้อย พอดังอะไรตัวงามก็ใส่งาม ตัวใหญ่ครับเต็มเลย วันนี้จะได้เหมือนตัวใหญ่โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้โหถือ แล่นเร็วเนี่ย
โอ้ย
อืม ตัวเมีย สีกับตัวงาม สวย โอ้โห ขาวอีไทยใหญ่ๆเลยครับ ใส่บิ๊กเลย อีจนครับตัวนึงใส่นี่ว่าตัวน้อยโพดเห็นปะ เดี๋ยวตัวใหญ่ๆครับ ปลาดูไงปลาตัวใหญ่ ไปแทงไปแทง ครับ